พระอาจารย์สอนว่า บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบ หนึ่ง คนหัวทูลฟ้าขายัดดิน ฉะนั้นระหว่างฟ้าดินสื่อถ่ายทอดคือเรา สื่ออะไร สื่อหลักสัจธรรม เจ้าอาจจะเป็นสะพานไปจูงใจมวลชนคนหลงให้เดินข้ามมา หวังว่าพวกเจ้าจะไม่มัวพะวงในความสามารถมากน้อยของตัวเอง เพียงขอให้พวกเจ้ามีใจจริง เจตนาจริง แม้จะเป็นเรือลำเล็ก ก็จะบรรทุกพุทธบุตรได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่าดูแคลนตนเอง มีแต่คนที่ตั้งใจทำให้ดีเท่านั้น จึงจะเป็นที่โปรดปรานที่สุดของเบื้องบน สอง เก็บงานสมบูรณ์ผลเรื่องใหญ่ เบื้องบนกับคนร่วมกันทำ ตนเองจะต้องให้กลมเสียก่อน จึงอาจฉายแสงพุทธจิต เสวยสุขเกษมสาร หนึ่งหมื่นแปดร้อย ปีได้ กระจกบานหนึ่งหักเหแสงอาทิตย์สู่ที่มืดได้ กระจกได้สำแดงประสิทธิภาพของเขาแล้ว ผู้บำเพ็ญที่รู้การน้อมรับโน้มนำ จึงควรรู้การย้อนให้ แสงสว่างที่ตนได้รับมาส่องสว่างตน ย้อนให้มวลชน ย้อนให้ที่มืดของโลก จึงจะนับว่าเป็นผู้บำเพ็ญที่สำเร็จภาระศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้ว กระจกเงาคือผู้บำเพ็ญ แสงอาทิตย์นั้นเบื้องบนโปรดประทาน ดังนั้นผู้บำเพ็ญจะต้องใจสว่าง จึงจะย้อนส่องได้ ศิษย์ทั้งหลาย กระจกบานนี้ของพวกเจ้าสว่างหรือแปดเปื้อน เป็นบานสมบูรณ์หรือแตกหัก ถ้าสว่างสมบูรณ์จะต้องดำรงรักษาเรื่อยไป ถ้าแปดเปื้อนจะต้องหมั่นเช็ดบ่อยๆ ถ้าแตกละเอียดจะต้องหาวิธีประติดประต่อกัน สี่ ผู้บำเพ็ญจะต้องมีสายตากว้างไกล มองให้ไกลหน่อย จะต้องเอาปัญญาแท้ของเจ้าออกมาคำนวณความแยบยลแท้จริงของเบื้องบน อย่าเอาเครื่องคิดเลขไฟฟ้ามาคำนวณทุกอย่าง เครื่องคิดเลขไฟฟ้าได้แต่บวกลบคูณหาร ได้แต่คำนวณรายรับรายจ่ายในจำนวนจำกัดเท่านั้น แต่เราทำงานใหญ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธพระโพธิสัตว์ ใช้จิตใจที่ไม่จำกัดจัดการกับงานที่ไม่จำกัด ซึ่งเครื่องคิดเลขไม่มีทางคำนวณได้ แม้พวกเจ้าจะจ่ายเงินทองไปมากมายเพื่องานธรรมะ แม้จะจ่ายไปมากมายก็ยังคำนวณได้ถูกไหม เจ้าให้เป็นทาน พวกเขาได้รับ ถ้าพวกเขาแพร่ธรรมออกไปอีก ขนาดของการแพร่และผลภายหน้านั้น ใช้เครื่องคิดเลขไฟฟ้าคำนวณออกมาได้ไหม เหมือนที่พวกเจ้าทุ่มเทใจฉุดช่วยเขา นี่คือปลูกเหตุแห่งกุศล และเมื่อพวกเขากระจ่างในธรรมแล้ว หนึ่งคนฉุดช่วยอีกสิบคน สิบคนฉุดช่วยอีกร้อยคน ร้อยคนฉุดช่วยอีกพันคน พันคนฉุดช่วยอีกหมื่นคน หมื่นคนฉุดช่วยต่อไป ผลนี้ไม่จบไม่สิ้น อย่างนี้หนึ่งเมล็ดพันธุ์หลังจากเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้นี้มีผลพันหมื่นอีก หนึ่งผลมีพันหมื่นเมล็ดพันธุ์อีก ปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ต่อไปอีก กระจายพันธุ์อย่างนี้ต่อไปไม่ขาดสาย ไม่กี่ปีก็นับไม่ถ้วนแล้ว นี่เป็นหลักแน่นอน ฉะนั้นจึงกล่าวว่าปลูกฝังคุณธรรมดังปลูกต้นไม้ รู้ไหม ห้า พวกเจ้าใส่ใจสายเลือดตระกูลรุ่นหลังที่ตัวเองสืบทอดตลอดมา แต่ยิ่งจะต้องใส่ใจขวัญวิญญาณรักรุ่นหลังที่พวกเจ้าจะต้องสืบทอดต่อไปด้วยรู้ไหม ขวัญวิญญาณรุ่นหลังเป็นเรื่องนิรันดร์กาล แม้จะยากลำบาก แต่ความหมายนั้นล่วงข้ามล้ำลึกยิ่ง คนฉลาดควรเลือกเป็น โดยเฉพาะยุคสุดท้ายนี้ ในขณะที่มีแต่ภัยพิบัติ หากเจ้าไม่ตั้งความมุ่งมั่นเพื่อมวลชน กายเนื้อของเจ้าไม่รู้จะมีเหตุเมื่อไหร่ อาจต้องนอนเจ็บป่วยหรือมีเหตุต้องตาย มันช่างไร้ค่าเหลือเกิน พวกเจ้าคิดจะแสวงหาความยินดีมีสุขที่แท้จริงไหม ความสุขที่แท้จริงคือช่วยคน ช่วยคนเป็นบ่อกเกิดของความยินดี ช่วยคนเป็นรากฐานของความผาสุก ช่วยชีวิตคน ช่วยเหลือคน ยินดีมีสุขที่สุดใช่ไหม จึงมีแต่จริงใจช่วยคน หากใจของเจ้ากับใจของมวลชนสมานกัน เมื่อนั้นไม่ว่าเจ้าจะไปถึงที่ใดก็จะมีคนนับหมื่นพันคิดถึงเจ้า คนหมื่นพันแม้จะมีความทุกข์ แต่หากเจ้าอยู่ในที่นั้น ก็จะทำให้มวลชนเหมือนอาบตัวอยู่กับสายลม ในฤดูใบไม้ผลิได้ทุกเวลา เมื่อมีชีวิตอยู่เป็นขวัญวิญญาณ เป็นที่อิงอาศัยของมวลชน ตายไปมวลชนกราบไหว้ภาวนาเพื่อเจ้า อย่างนี้จึงจะเป็นคนผาสุกนิรันดร์กาล ไม่ใช่ความผาสุกของโลกสามปี ห้าปีในชีวิตนี้ของเจ้าจะเทียบได้รู้ไหม หก ย้ายสวรรค์มาไว้ในโลก ทุกแห่งจริยะดีมีสุข นี่คือปรากฏการณ์สวรรค์ในโลก ศิษย์เป็นประภาคารกลางทะเลมนุษย์ จะต้องรู้ในตนแล้วจึงปลุกชาวโลก อย่าถดถอยลำบากซ้ำซ้อนก็ต้องฝ่าฟัน เพียงแต่แงนหาฟ้า อาจารย์ก็จะช่วยเจ้า เซียนพุทธะก็จะช่วยเจ้า เจ็ด ศิษย์ทั้งหลายจะเข้าเทียบเคียงข้างขบวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าหน่วยงานเมตตาการุณ ฉะนั้นพวกเจ้าจะต้องให้รอยยิ้มเพื่อสลายมลพิษมิให้ก่อเกิด ให้รอยยิ้มเพื่อปิดปุ่มกิเลสต่อสู้ ให้รอยยิ้มเพื่อขูดแคะริษยาโลภะโทสะ ให้รอยยิ้มเพื่อโปรยปลายความอุ่นเอมไปหมื่นลี้ ให้รอยยิ้มเพื่อรับหน้านิมิตหมายของแสงสว่าง ให้รอยยิ้มเพื่อนำเอกภาพมาสู่โลก แปด เราเป็นรุ่นสร้างสวรรค์ จึงพึงเตรียมตัวอดทน เสียสละ มุ่งมั่นไปเผชิญกับความจริง จริงจังมั่นคงในศรัทธาความคิด วางรากฐานจิตใจเพื่อฟ้าดิน ดังอาทิตย์รุ่งอรุณในฤดูใบไม้ผลิ นำความอบอุ่น ผาสุกไม่จำกัดสู่ชาวโลก เก้า เราเห็นต้นไม้จะต้องรู้ว่าต้นไม้มีรากฐาน เห็นน้ำจะต้องรู้ว่าน้ำมีต้นกำเนิด ฉะนั้นคนเราดื่มน้ำรำลึกต้นน้ำนั้นสำคัญที่สุด ร่างกายของเจ้ากำเนิดจากพ่อแม่ ฉะนั้นเจ้าจะทิ้งขว้างคุณธรรม คุณสัมพันธ์ของเจ้าไม่ได้ จิตวิญญาณของเจ้าเหลาหมู่โปรดประทาน ดังนั้นเจ้ายิ่งจะทิ้งขว้างภาระศักดิ์สิทธิ์นี้ง่ายๆไม่ได้ สิบ อย่าพูดว่ากระแสสังคมทำไมจึงต่ำทรามอย่างนี้ การรักษาความปลอดภัยทำไมจึงเลวลงอย่างนี้ จะต้องรู้ว่าเราทุกคนล้วนมีหน้าที่รับผิดชอบ เพียงแต่ทุกคนรักษาฐานะหน้าที่ตน สังคมก็จะปกติสุขได้